สวัสดีทุกคนกับเช้าวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ ด้วยความโบ๊ะบะของผมอีกแล้วนะครับ จากการที่มา Nakhon pathom บ่อยมากนะครับ แต่เพิ่งสังเกตว่าที่ Nakhon pathom มีโบราณสถานที่อยู่ริมถนนเส้นหลักอยู่ที่หนึ่งนะครับ นี่ผมเพิ่งเคยเห็นจริงๆนะเนี่ย หรือต้นไม้มันบังกับรั้วกำแพง รั้วกำแพงมันเป็นสีน้ำตาลก็เลยทำให้เราไม่สังเกตนะครับ คือตอนนี้เราอยู่ที่แยกพระเมรุนะครับ ถ้ามาจากศาลายานะครับ กรุงเทพนะครับ ถึงสี่แยกพระเมรุเลี้ยวขวาก็จะไปที่พระปฐมเจดีย์นะครับ ซึ่งโบราณสถานแห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงสี่แยกนี้พอดีนะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีที่จอดรถด้วยมั้ง คนคนก็เลยไม่ค่อยมา พอดีผมมาจากทางโลตัสนะครับ Nakhon pathom ก็เลยเห็นเห็นอยู่ซ้ายมือตรงแยกพอดีก็เลยแวะจอดนะครับ นี่นะครับผม วัดพระเมรุนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าขาดการดูแลหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่มันก็น่าสนใจเพราะว่ามันอยู่ริมถนน แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือหมาเยอะไปหน่อยนะครับ บางทีการที่จะพา การที่จะพาเด็กมาชม มันก็อันตรายนิดนึง เมื่อกี้เดินมาดูประตูนะครับ พอดีประตูเขาไม่ได้ล็อกนะครับ ก็เลยเปิดไว้ นี่นะครับ อยู่ตรงสะพานพอดีนะครับ เมื่อกี้หมาเยอะมากเลยหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปเราไปอ่านประวัติ ไปอ่านประวัติวัดก่อนนะครับ จะได้เข้าใจก่อน เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรก นี่ถือว่าฐานใหญ่มากเลยนะ เพราะเลยไปก็เป็นวัดอะไรนะ จำไม่ได้ละ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ในคลิปนะครับ เนี่ยครับขาดการดูแล ผมว่าตรงนี้มันเป็น location ที่ทุกคนสามารถแวะแวะชมได้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าที่จอดรถมันไม่ไม่สะดวก เนี่ยครับโบราณสถาน วัด เมพระเมรุร้างนะครับ อารมณ์เหมือน ที่สุพรรณบุรีแหละ ร้างเมรุร้าง อ่านประวัตินิดนึง โบราณสถานวัดพระเมรุร้าง โบราณสถานวัดพระเมรุร้างเป็นศาสนสถานสมัยทวารวดี โหทวารวดีเลยนะ แต่ไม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 ่ค่อยดูแลเลย ได้รับการขุดศึกษาในช่วงระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยกรมศิลปากร ร่วมกับสำนักฝรั่งเศส แห่งปลายบุรพทิศ สภาพหลังการขุดศึกษาสันนิษฐานว่า มีงานก่อสร้างตั้งแต่คราวแรกสร้างจนถึงงานปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ก่อนการละทิ้งโบราณสถานแห่งนี้อย่างน้อยสามระยะ สภาพปัจจุบันคงเหลือเฉพาะส่วนฐานก่อด้วยอิฐ ในผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยกเกตที่ส่วนมุมและส่วนด้านข้างทั้งสี่ ขนาดประมาณ เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ เมตร และมีบันไดทางขึ้นลงประกอบอยู่กลางด้านทั้งสี่ พื้นที่ภายในยังคงเหลือหลักฐานในโครงสร้างของแกนกลาง รูปแท่งสี่เหลี่ยมรับน้ำหนักองค์ ประกอบส่วนบน ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นส่วนยอดของสถูปทรงระฆัง หรือทรงศิขร รวมถึงองค์ประกอบของ ระเบียงคดและทางเดินรอบแกนกลาง โบราณสถานแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระประทับ นั่งห้อยพระบาทขนาดใหญ่ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัด พระปฐมเจดีย์วรมหาวิหารสอง สององค์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร กรุงเทพ มหานครหนึ่งองค์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งองค์ และวัดหน้าเมรุราชิการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งองค์ กรมศิลปากรดำเนินการบูรณะโบราณสถานแห่งนี้เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากนั้นได้ดำเนินการบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์อีกครั้งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันนี้คือปรับปรุงแล้วล่ะ หกสิบสอง สี่ปี สี่ปีโทรมมากเลยนะครับ ควรที่จะเข้ามาปรับปรุงอีกรอบนะครับ นี่ถือว่าเป็น โบราณสถานที่ถูกทิ้งร้างจริงๆ เพราะอะไร เพราะว่าเอาของ เอาของดีไปหมดแล้วนะครับ น่าสงสารจัง เอาของดีไปหมดแล้วก็ปล่อยทิ้งร้าง คือโบราณสถานของของไทยไทยเราอะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ ถ้าปรับปรุงทัศนียภาพแบบทาง เดินทางชมอะไรให้มันแบบพร้อมใช้งานตลอดเวลาคนก็จะเข้ามาดู บางที่ก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ แต่อันนี้คือปล่อย รู้เลยว่าปล่อยเพราะว่า ดูจากสภาพหญ้าขึ้นแล้ว ทางขึ้นทั้งสี่ บางทีถึงจะเป็นโบราณสถานที่เป็นวัดวัดร้างก็ไม่ควรปล่อยให้มันร้างเพราะว่ามันน่ากลัว โดยโดยมโนจิตของคนก็จะคิดว่ามันมันน่ากลัวนะครับ เนี่ยครับ หมาเยอะเป็นที่อาศัยของหมาแล้วไปแล้วนะครับ หมาจรจัด โอ้ตรงนี้เป็นลานกว้าง ดูจากลักษณะอิฐ อันนี้น่าจะบูรณะหรือเปล่า นี่ใหม่เหลี่ยมคมกริบ นี่นะครับ แยกพระเมรุ ก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินรอบ หนึ่งรอบกัน สำรวจ อืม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  เดี๋ยวเราจะเดินวนหนึ่งรอบกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน เดินไล่หมาไปด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวขอจะเดินขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นี่คืออะไร อ๋อ ประดิษฐานองค์พระ อันนี้เหมือน ฐานพระเลย อันนี้น่าจะวางองค์พระ อืม ความจริงพื้นที่ตรงนี้กว้างกว้างนะครับ น่าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะ ทำเป็นสวนสาธารณะก็ได้นะครับ เหมือน เหมือนที่เห็นก็คือจังหวัด จังหวัดสุพรรณนะครับ จังหวัดสุพรรณเขาจะทำเป็น สวนสาธารณะกึ่งโบราณสถาน ทำให้แบบว่าโบราณสถานไม่เงียบเหงานะครับ ไม่รกร้าง หรืออาจจะเป็นเพราะว่า มันช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือเปล่า ก็เลยยังไม่มีการ บูรณะนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ทราบนะครับผม แต่ว่า ด้วยความเป็นโบราณสถานหรือ สถานที่ท่องเที่ยวอย่างตรงไหนก็ตามนะครับ ควรที่จะมีการ ดูแลรักษา ให้ คงสภาพหรือพร้อมใช้งานนะครับ พอมันมีการ หรือมีคนมาบ่อยๆ มาเยี่ยมชมบ่อยๆ เดี๋ยวก็สถานที่นั้นก็จะดูแลสะอาด ตาไปเองอัตโนมัติ โดยความร่วมมือของทุกคนที่มา ไม่ขึ้นได้นะ มารอติดไฟแดงเขาจะงงไหมนี่มาทำอะไรแต่เช้า <laughs> นะครับ อันนี้คือสูงสุดแล้วนะของที่นี่ เดี๋ยวเราจะลองไปเดินดู ตาม เส้นถนนที่เขาทำไว้ เนี่ยมัน มีขนมให้กิน อารมณ์เหมือนให้ให้ชมเฉพาะรอบๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมเดินขึ้นไปแล้ว อ๋อ ถึงว่าทำไม มีคนเอาข้าวมาให้ ข้าวมาให้ข้างในมาหมอตะเยะ โอเคกันต่อ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นทางเดินที่เขาทำไว้ ให้คนเดิน สำหรับ โบราณสถานพระ วัดพระเมรุนะครับ ด้วยความโบ๊ะบะได้เจอวันนี้ก็คงต้อง จบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ่ายแบบโบ๊ะบะได้เจอนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะไปโบ๊ะบะ เที่ยวที่ไหนต่อ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กด Follow นะครับ กด Subscribe ช่องโบ๊ะบ๊ะเที่ยว หัวเห็ดพาชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน